ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาทัวร์เมือง Skibidi West นะครับ หลังจากที่มันมีใน Roblox แล้วใช่ไหม เราก็มาสร้างกันในซากุระนะครับ ก่อนดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ไปทัวร์เมืองกันเลย ข้างล่างหน้าเมืองนะครับ มันให้เรา warp ไปที่ คือผมก็จะ warp ไปที่ตึกใหญ่นี้นะครับ แล้วก็ตรงมาตรงลานกว้าง <coughs> เมื่อก่อนมันเป็นลานกว้างนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมเอามาสร้าง หน้านี้ก็จะเขียนกำกับไว้ว่า Skibidi West ส่วนโอ้เริ่มเข้ามาเลยนะครับ เราก็จะเจอกับ Jack O' Titan นะครับ นี่ครับเป็น Jack O' Titan ถือไม้อยู่นะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็น speaker นะครับ Speaker Pumpkin นะครับ หรือไม่ก็ Pumpkin Speaker นะครับ ส่วนรอบๆก็จะเป็นตึกนะ คล้ายๆเหมือนของใน map เรา <coughs> โอเค ส่วนอันนี้เป็น อุ้ย โถส้วมยักษ์ โถส้วมยักษ์จ้า อู้ยังใหญ่เลย คือแบบเกือบจะสูงกว่าเราอีกนะ เปิดฝาชักโครกทีนี่คือสูงกว่าหัว ก็คือมันจะดูสมจริงหน่อยนะครับ ตรงที่ว่า ปกติเวลาเราว่ามาที่ฮับใช่ไหม <coughs> ข้างหลังเรามันจะเป็นตู้เสื้อผ้า ส่วนอันนี้นะฮะ โถส้วมยักษ์ไปแล้วใช่ไหมข้างหน้านี่เป็น Jack O' Titan เราก็จะพาไปดูกันเลยนะคะว่า <coughs> ในสิ่งที่ผมจำลองสร้างขึ้นมาเนี่ย มีตัวอะไรให้กดโต้ตอบรับ quest บ้าง พร้อมแล้วไปชมกันเลย เริ่มทางมาใช่ไหม ที่ hub เนี่ยผมสร้างเป็น hub แล้วเราก็จะเดินมาข้างๆนี้ ผมชอบตึกสีเหลืองกับตึกสีขาว แล้วเราก็นี่เลี้ยวไปตรงนี้นะครับเหมือนผมจำได้นะครับเพราะผมสร้าง TV Woman ไว้ตรงไอ้ตึกขาวนู่น นี่ TV Woman แล้วก็นี่มีที่กดตอบรับด้วยตรงคำว่า TV Woman นะครับ อันนี้เป็น TV Woman โอ้โหสวยมากเลย คือผมสร้างเองเลยนะครับ ส่วนอันนี้ เฮลิคอปเตอร์ของ Speaker Heli Speaker Harry แบบตัวอยู่ บนตึกนี้นะครับ ที่มันเป็นตึกสี ฟ้าฟ้าสูงๆนู่นนะครับ เดี๋ยวเช็คดูตึกนี้ก่อนว่ามีไหมไม่มีตึกนี้ <coughs> แสดงว่าตึกฟ้านี้นะครับ เป็นแบบตึกที่สูงที่สุดคล้ายๆเหมือนกับตึกที่สูงที่สุดในแมปนะครับ ก็คือแบบ จำลองแบบ ได้ดีมากนี่ตัวของมันเป็นแบบนี้ ตัวของมันตัวสีเทา แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ ไม่ได้มีแค่3ตัวแจ็คโอไททัน Speaker Harry กับ TV Woman นะครับ ยังมีดีเจ Skibidi ด้วยนะครับ อย่างแรกเราว่าไปที่ <coughs> Music Club ซากุระ Music Club นะครับ เดินเข้าไปเลย อู้เจอกับดีเจ Skibidi พอดี แต่คือนี่เป็นแค่แบบประกอบฉากนะครับ ไม่สามารถกดโต้ตอบได้ อันนี้จะเป็นแผ่นรองดีเจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวทีของเราเลย มาดูกันว่าถ้าเกิดมีคนมา เยอะนะนี่ เดี๋ยวผมปรับเสียงให้ฟังนะครับ เสียงไม่มีแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็ลบออกไปเรียบร้อยแล้ว อย่างต่อไปนะ คือตรงเนี้ย คือ เราก็จะไปทัวร์เมืองกันว่ามันมีตึกอะไรบ้าง เพราะมันเป็นเมืองที่ผมเพิ่งสร้างใหม่ครับ ทางมันก็จะแบบ มีแบบขรุขระบ้างอะ คือผมจะทำความเข้าใจกับ ท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับว่าตึกไหนอะนะมันคือตึกอันไหนในเกม Roblox เนอะ พอเริ่มต้นเกมมาใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ เนี่ยมันคือตู้เสื้อผ้าหลังแกที่หับเลยเวลาคุณวัดไปที่หับนะมันจะมี ตู้เสื้อผ้าหลังนี้ส่วนอันนี้ที่จริงมันเป็นตึกสีเหลืองแต่คือผมจำไม่ได้เลยไงผมก็เลยแบบใส่มา แต่คืออันนี้เป็นหน้าต่างสี ดำ ส่วนไอ้โถส้วมยักษ์นี้นะผมก็ดัดแปลง อันนี้คล้ายเหมือนกับคนอื่นที่เล่นเนี่ย มันเนี่ยเป็นแจ็คโอไททัน ถือไม้ candy cane เมื่อกี้เสียง jetpack มันจะ ดังหน่อยนะครับ คือ เดี๋ยวละตึกนี่คือแบบสูงเอาทีเดียวเมื่อกี้เราไปดูด้านขวาที่มี TV Woman แล้วใช่ไหม ทีนี้นะครับ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ทัวร์ตรงนู้นเนอะ อันนี้มันจะเป็น Industrial นะครับเป็น Industrial หรือว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็น อุตสาหกรรมนะครับ นี่คือ Industrial รถแล่นมาจากไหนเนี่ย อ๋อ รถมันติด อ๋อ รถมันติด เอียงไงหนา นักหนาเนี่ย มันต้องอย่างนี้นะ ไป โหตัวละครอย่างแปลกเลย เดินก็ไม่เดินดีๆไปตัวเราชน เราชมเมืองกัน อันนี้เป็น Industrial ของเรา นะ มันอยู่ไหนเนี่ย Industrial Industrial ก็นึกว่าบ้านพังนะ แต่คือ ตึกมันมีทางเบี้ยวอยู่นะ นี่คือ Industrial ไงข้างหลังมันเป็น แบบเนี้ย ข้างหลังมันจะเป็น ตึกที่เขาให้เดินลอดออกมาแล้วรอบๆก็จะเป็นตึก คือแบบผมทำทีนะครับผมก็จะแบบทำแบบย่อๆไปเลยนะครับไม่ได้ทำแบบ เมืองใหญ่อะไรคือแบบผมก็แบบ จำทางไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยแบบ วางๆเดาๆไปเลย อันนี้กระโปรง และนี่ที่กด quest นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ จะมาพาชมเมืองนะครับตรง ข้างด้านหน้าแมป ของแมปนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการทำรายละเอียดนะครับคืออันนี้นะครับ มันไอรองเท้าบูทนี่ใช่ไหม มันคือคริสต์มาสบูทอันนี้นะครับ ใครไม่รู้ก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ คือใช้รองเท้าบูทของคริสต์มาส ส่วนอันนี้ใช้เป็น เขาเรียกว่าลูกทรงอะไรอะ cylinder นะครับใช้เป็นลูกทรง cylinder อันนี้กางเกงขาเป็นขากางเกงนะครับ cylinder เหมือนกันส่วนอันนี้เป็น อะไรอะ คิ้วนะครับ ข้างบนนี้ก็คิ้วเหมือนกันนะครับส้มๆส่วนอันนี้speaker L นะครับ อันนี้ก็คิ้ว คิ้วส่วนอันนี้คิ้วปรับขนาดใหญ่นะครับคิ้วส่วนนี้ cylinder นะครับอันนี้เป็น big tree ต้นไม้ใหญ่ที่อัปเดตตอนคริสต์มาส อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับส่วนนี้เป็น speaker L เนี่ยฐานตรงนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า นี่มันเดินตามมาทำเพื่อ โอ้โห เกือบตายแล้วเนี่ย ไป ตอนนี้นะฮะ ไปวางกลางถนน วางบนรถนะฮะ จะได้ไม่ต้องวุ่นวาย ตรงนี้ เป็น XO อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่คือมันเป็นฟักทองนะครับ เรียกว่าแจ็คโอ ส่วนตรงพื้นนี้ครับ cylinder cylinder ส่วนนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะ คือแบบปรับขนาดอะไรตามที่ตัวเองชอบนะครับ หลังนี้จะเป็นตึกไปไหนไม่ได้แล้ว แต่คือที่แบบผมว่ามันน่าเซอร์ไพรส์นะคือมันมีดีเจ toilet ผมจะไปสอนรายละเอียดทำแต่ละตัวนะฮะ อันเนี้ยมันใช้พวกรูปทรงต่างๆ ทั้ง cylinder cone ครึ่งวงกลม hemisphere นะครับ hemi ลบ sphere ส่วนนี้เป็น triangle wall triangle นะครับ ส่วนนี้เป็น sphere ลบอะไรสักอย่างนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ hemi ลบ sphere ข้างนี้ไม่มีอะไรนะฮะ เราแต่งตัวดีๆ เราแต่งตัวดีๆ คล้ายๆเหมือนกับ cameraman นะครับ อ๋อรู้แล้ว ไปชุดนี้ไปก่อน แล้วเราก็จะมาทำเป็น Big Cameraman นะครับ หรือว่า Boost Camera Camera อยู่ หลังนี้ TV Camera หัวอย่างใหญ่เลยครับ ไม่รู้หัวมันจะใหญ่ไปถึงไหนนะ เดี๋ยวมาปรับหน้านี้กันเลย เรามาปรับส่วนหัวกันเลย อย่างแรกใช่ไหม เราหยิบพรมมาก่อน เราก็มานั่ง แล้วปรับขนาดให้มันเล็ก โอเฮใช่ไหม ส่วนต่อไปอันนี้นะคะ นะฮะ อันนี้จะมา เราก็จะมาถือกัน นี่นะฮะก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้นะเราก็จะมา เราได้เป็น ตอนนี้เรียบร้อยใช่ไหม เราก็จะมาอยู่ที่หน้าฮับกันเลย ครับ ภารกิจของวันนี้คือไปหาทีวีวูแมน เพื่อที่ว่าจะกด quest นะครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ เพราะว่า ผมจำทางไม่ค่อยได้แล้ว ตึกมันทำกลมไม่ได้ผมก็เลยทำแบบ กลมๆเบี้ยวๆได้ quest แล้ว ต่อไปฮะ เรามี jetpack แล้ว ไปหาตัว ของ ผมบอกกันเลยนะคะว่าผมถ่ายคลิปตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ส่วนนี้ ตึกที่สูงที่สุดในแมป อันนี้นะครับคือผมได้กด quest แล้ว ทีนี้เราก็โดดลงไป คือเดี๋ยวโหลดแมปใหม่แป๊บนึงนะ บ้านพัง โอ้ย ตอนนี้ก็ ดูเหมือนจะกลับมาในสภาพปกติแล้วนะฮะ คอปเตอร์ของผมก็เหงื่อได้ ขึ้น เดิมเลยนะฮะ เมื่อกี้บ้านมัน error ในที่สุดเราก็ได้แล้ว สำหรับที่นี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับบ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย